เรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งในเชิงกลยุทธ์เลยนะครับสำหรับ MBPMoto SC สามร้อย รุ่นใหม่ที่เคยมีการเผยโฉมไปแล้วในงาน อีคมา Show สองพันยี่สิบสอง โดยล่าสุดทางผู้ผลิตก็ได้เปิดตัวเวอร์ชั่นการผลิตจริงที่พร้อมสำหรับการทำตลาดในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสาม ที่ฝั่งยุโรปนั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นเคยกับชื่อแบรนด์ MBPMoto เพราะว่าทางต้นสังกัดนั้นจะเป็นบริษัทสัญชาติฮังการี ซึ่งเปิดตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นี้เองครับ โดยเป็นการก่อตั้งโดยกลุ่ม Keeway Motor Group ผู้ผลิตรถมอเตอร์ไซค์จากประเทศจีนนะครับ และถึงแม้ว่าแบรนด์จะเป็นสัญชาติฮังการีน แต่ก็มีการไปตั้งสำนักงานใหญ่ที่เมืองโบโลญญาในประเทศอิตาลี และก็มีผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมทางสกูตเตอร์ในคลาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ไล่ไปจนถึงขนาดกลาง ห้าร้อย ซีซี และรุ่นใหญ่ระดับ หนึ่งพัน ซีซี ก็มีมาให้เลือกนะครับ โดยโมเดลนี้นะครับจะเป็นแนวสปอร์ตสกูตเตอร์ที่มีจุดเด่นที่งานออกแบบที่ดุดันโดยเฉพาะส่วนหน้าที่ให้อารมณ์ของ robot โดยทางผู้ผลิตได้ให้คำนิยามของงานออกแบบชุดไฟหน้านี้ไว้ว่า X Vertical Stack Headlight โดยจะวางหลอดไฟ แอล อี ดี สี่ ดวงแยกซ้ายขวา โดยมีไฟ ดี อาร์ แอล วางอยู่ด้านล่าง ในรูปแบบของตัวอักษร X นะครับ รับกับไฟท้ายรูปทรงตัว A ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามันเป็นการผสมผสานที่อาจจะมีแรงบันดาลใจมาจาก Yamaha X-Max แล้วก็ Honda Forza สามห้าศูนย์ เข้าไว้ด้วยกันนั่นเอง เครื่องยนต์นะครับของรถรุ่นนี้จะมาในพิกัด สองร้อยเจ็ดสิบแปด ซีซี หนึ่ง ลูกสูบระบายความร้อนด้วยของเหลว ให้แรงม้าสูงสุด ยี่สิบห้า แรงม้าและแรงบิดสูงสุด ยี่สิบสี่จุดห้า นิวตันเมตรนะครับ ในส่วนของฟีเจอร์นั้นนะครับจะมาพร้อมกับชุดโครงสร้างเฟรมรถแบบ Double Cradle ที่เชื่อมต่อกับชุดระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ telescopic ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบสปริงคู่นะครับที่สามารถปรับ preload ได้ ห้า ระดับ ดิสเบรกเดี่ยวทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งสองล้อมาให้เลยครับ ตอนนี้ยังไม่มีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ทางผู้ผลิตได้เปิดเผยว่าจะมีการประกาศราคานะครับในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสาม พร้อมกับการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ โดยจะผลิตในโรงงานประเทศฮังการีนะครับ ส่วนจะมีการจำหน่ายภายใต้แบรนด์ Keeway ในระดับสากลด้วยหรือไม่ คงต้องมารอดูกันครับ